ไปทุกหย่อมหญ้า ทั้งนักการเมือง ทั้ง ข้าราชการ นะครับ เวลาแผ่นดินไหวทีตึกที่จะพังก่อนเพื่อนคือตึกราชการนะครับก็คงจะเป็นตัวสะท้อนชัดเจนนะครับว่าใครโกง ใครไม่โกงอย่างไรใจเย็นๆนะ งวดเข้ามาทุกทีแล้ว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็เป็นเรื่องของสารพัดม็อบ นะม็อบต่างๆม็อบหลากสีม็อบรวมสีเสื้อแดงเสื้อเหลือง นะฮะ ม็อบหลากสีตอนนี้ไปรวมกันนะขับไล่อุ๊งอิ๊งแล้วก็ขับไล่ทักษิณ
ค่ำที่ผ่านมาไหลแรงแบบนี้ ตอนนี้เดือดร้อนมากชาวบ้านเดือดร้อนครับเพราะว่ารถเข้ามาสัญจรด้านในแล้วก็กระทบกับบ้านเรือนของชาวบ้านคุณผู้ชมดูตรงนี้นะครับ เนี่ยบริเวณถนนแก้วนวรัตน์ครับ เนี่ยตรงเนี้ย น้ำไหลแรงมากเนี่ยค่อนข้างจะเชี่ยวนี่ต้องใช้เรือ นี่ครับ เนี่ยครับ น้ำไหลแรงนะครับถ้ารถไม่จำเป็นไม่ควรจะเข้ามาในพื้นที่นะครับเพราะจะกระทบบ้านเรือนของชาวบ้านนะครับเนี่ยน้ำไหลเชี่ยวแล้วก็ ไหลแรง
จริงแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราต้องปรับโครงสร้างภาษี ใหม่ด้วยนะคะแต่ว่าเราก็มีในคณะทำงานที่เรื่องการเจรจาต่อรองกับอเมริกาอยู่แล้วด้วยนะคะต้องแบ่งเป็นส่วนๆก่อน แล้วก็ก็ต้องมาดูเรื่องโครงสร้างใหม่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราเอ่อเวลาเรานำเข้าจากเขาเนี่ยบางอย่าง ไม่ได้เป็นสินค้าที่มากมายอะไรนะคะแต่ว่าพอไปเก็บภาษีแพงมันก็เลยทำให้เราโดน เป็นอันดับต้นๆ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมก็เป็นอันที่อันที่สูงพอสมควรแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราก็เตรียมทั้งแผนระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวไว้อย่างระยะสั้นเนี่ยลองดูก่อนเลยว่า เอ่อเราสามารถจะ คุยเจรจาต่อรองในเรื่องที่ เราจะสามารถช่วย ผู้ประกอบการของเราด้วยที่ส่งออกเนี่ยนะคะว่าจะสามารถ เยียวยาอะไรได้บ้างหรือว่าช่วยเรื่องไหนได้บ้างอันนี้เป็นแผนระยะสั้นที่ทางคลังเนี่ยเขาก็คุยกันอยู่กับพาณิชย์ เดี๋ยวจะหาข้อสรุปมาให้เพราะว่าอันนี้ก็คือตัวเลขเพิ่งออกข่าวน่าจะเป็นเมื่อคืนตอนประมาณตีสามตีสี่นะใช่ไหมคะตอนเช้าก็ได้ได้อ่านข่าวละ แล้วก็แต่ว่ามาตรการต่างๆเตรียมไว้แล้วค่ะแล้วก็มีมาตรการเตรียมที่แก้ไขปัญหาเบื้องต้นแล้วก็มาตรการในการคุยกันต่อด้วยว่าว่ายังไงจริงแล้วเนี่ยมันตัวเลขจริงๆเฉลี่ยภาษีเนี่ยมันประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ แต่มันมีเรื่องของ การ limit เช่นแบบ limit ข้าวโพดไม่ให้เกินเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะมันมีการ limit เขาก็เลยเอาค่าเลขมามาเฉลี่ยซึ่งมันเป็นวิธีการคำนวณที่ ก็ยังยังยังเหมือนไม่ไม่เคยมีแบบนี้นะคะซึ่งการคำนวณแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็ต้องดูว่าเราสามารถ balance อะไรได้บ้างนะคะแต่ว่าในรายละเอียดมีคุยกันแล้วเมื่อเช้าด้วยแล้วก็จริงๆเราเตรียมมาสักพักแล้วที่บอกว่าตั้งคณะทำงานนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงในเรื่องนี้เพราะว่ามี มีหลาย step ที่เราเตรียมไว้ค่ะเพราะถ้าเวลาจะไปเจรจาใช่ไหมคะตอนนี้เนี่ยยังอยู่ในการดูแลของพวกปลัด ของพาณิชย์ด้วยแล้วก็ปลัด ของทางทางคลังด้วยนะคุยกันอยู่แต่ว่าตัวแทนที่จะไปคุยเนี่ยต้องดูว่าคุยกับใครด้วย ว่า ว่าตำแหน่งไหนด้วยคุยกับใครนะคะมีหลายมีหลาย หลายขั้นที่เราเผื่อไว้นะคะในขั้นของระดับทำงานเนี่ยเรามีการให้ปลัดไปคุยกับทางฝั่งนั้นด้วยแล้วก็รัฐมนตรีด้วยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเรามีเรื่องของมาตรการในการที่จะดูแลผู้ประกอบการไว้ด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยถามว่าเสียหายมากน้อยแค่ไหนคิดว่ายังเจรจาได้อยู่เพราะว่าการที่เขาจะทำไอ้เรื่องของ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันยังไม่ได้ activate เลยนะคะ activate เป็นเป็นบางหัวข้อบางเรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พอได้ตัวเลขอันนี้มาเนี่ยถ้าเรามีการต่อรองและปรับเรื่องโครงสร้างภาษีของเราด้วยให้สมเหตุสมผลมากยิ่งขึ้นเพราะว่าอย่าง ภาษีเดิมๆที่เคยทำกันมาเนี่ยมันมันเหมือนกับว่า สมัยนี้มันเป็นมันเป็นยิ่งยิ่งมันต้องเป็น more for less less for more อ่ะมันไม่ได้เป็นแบบเหมือนเดิมแล้วที่ว่าเยอะใส่กันหรือน้อยก็คือน้อยทั้งคู่มันต้องเป็นเรื่องที่ต่อรองกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอันนี้แหละเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะลง detail มากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวขอให้รายละเอียดอีกทีแล้วกันยังยังยังไม่สามารถพูดได้ตอนนี้ โอ้เจ็ดสิบสองนี่นี่ก็ที่เมื่อกี้ที่บอกแหละคือวิธีการคิดตัวเลขอะค่ะที่บอกว่าจริงๆแล้วเลขเฉลี่ยของเรามันคือแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าวิธีคิดของเขาอะค่ะเจ็ดสิบสองเนี่ยเขาก็คือหมายความว่าเอาทั้งหมดที่ limit มาด้วยแล้วเป็นการคำนวณแบบใหม่แล้วก็ครึ่งหนึ่งของเจ็ดสิบสองก็สามสิบหก มันก็เลยกลายเป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของเราแต่เลขเจ็ดสิบสองนี่คือเขาคิดว่าของเรามันทั้งหมดเจ็ดสิบสองเนี่ยซึ่งมันซึ่งมัน มันเป็นวิธีคิดอีกแบบนึงอะซึ่งเราก็ไม่เคยคิดแบบนี้นะคะแต่ว่าก็เข้าใจแล้วค่ะ ใช่แล้วการผลิตมันน้อยลงใช่ไหมคะอันนี้อันนี้เราต้องตรวจสอบให้เข้มข้นขึ้นเพราะว่าอันเนี้ยจริงๆเป็นเรื่องก่อนเรื่องเรื่องเรื่องภาษีของจีนค่ะซึ่งซึ่งดูดูอยู่แล้วค่ะ เราต้องไม่ไม่ปล่อยให้ไปถึงจุดนั้นนะไม่ปล่อยให้ไปถึงจุดที่ จี ดี พี จะพลาดเป้านะคะอันนี้เมื่อเช้าเนี่ยเอ่อทางเพิ่งคุยกับรัฐมนตรีช่วยคลังพี่เอ่อ ท่านจุลพันธ์นะคะก็คุยแล้วแล้วก็เอ่อเขาก็จะทำในส่วนคลังของเขาแล้วก็เอารายละเอียดออกมาให้ประชาชนเร็วที่สุดนะคะพอเราเพิ่งได้ตัวเลขมาเมื่อคืนก็แต่ว่าแผนหรือว่าโครงที่เราวางไว้อะเราค่อนข้างวางแน่นพอสมควรแล้วค่ะแต่ว่าอันนี้มันเป็นเลขใหม่ที่มาก็ต้องปรับตรงนี้แหละหน้างานแต่ว่าจริงๆแผนเราตั้งแต่ก่อนหน้านี้ค่ะขึงตัวสินค้าทุกสินค้าเลยด้วยซ้ำนะคะแล้วก็มีหัวหน้าคณะที่คุยก็คืออาจารย์พันศักดิ์ของมหาวิทยาลัยโลกด้วยที่ที่ทำในเรื่องของการค้าอเมริกาอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราขึงแม้กระทั่งเนื้อเชอรี่ทุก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  product ที่เราที่เรานำเข้าแล้วก็ส่งออกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยว มาตรการน่าจะเร็วๆนี้นะทั้งทั้งทุกระยะ กำลังจะนัดประชุม ไม่ศุกร์นี้ก็วันจันทร์เดี๋ยวดูดูดูตารางอยู่ว่าเขาเขาเขาจะมารายงานรายละเอียดแต่ว่ามันมีรายงานในเรื่องเบื้องต้นใน detail เพิ่มเติมก็ก็ก็พอมีบ้างค่ะแต่ขอให้ชัวร์กว่านี้ก่อนไม่อยากจะพูดไปก่อนแล้วเดี๋ยวมันกระทบนู่นนี่นั่นค่ะแต่มีรายงานมาเรื่อยๆอยู่แต่เรื่องเรื่องเหล็กก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ที่ ค่อนข้างชัดเจน ไม่ไม่รีบนะคะไม่รีบแล้วก็ จริงก็ให้เป็นกระบวนการของสภาไปแต่ว่าในพรรคร่วมที่คุยในกันเนี่ยก็คุยกันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะคะแล้วก็จริงก็มีมีส่วนในเรื่องที่อยากจะปรับอยากจะอะไรอย่างเงี้ยก็คุยรายละเอียดกันไม่มี ไม่มี
ออกมาออกมา ออกมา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 ก่อนออกมาก่อน ใจเย็นๆใจเย็นๆไม่เป็นไรใจเย็นๆใจเย็นๆไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ต้องตื่นเต้นใจเย็นเดิน ออกมาก่อนออกมาก่อนเร็วๆ
โอ้ ตายแล้วยุงเทพรู้สึกขนาดนี้เลย หลบออกมาลูกหลบออกมา
มิกได้ยินไหมเนี่ย
ดูเขียนจะล้มแล้วเอาล้มแล้วล้มแล้ว เอาช็อตแล้วนะ
มิกปิดประตูดิ
เอา
แผ่นดินไหว พี่วี่ พี่วี่มาดูแคน แคนจะล้ม แคนจะล้ม
ถอยออกมาไกลๆนะขอรถออกคนหมดแล้วนะ ต้องมีที่ล้มสักที่แน่เลยแหละ ดูดูรถเคนดิดูเคนนี่ โอ้ยเฮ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 ้ยลงมาแล้วแล้ว เร็วถอยมาไอ้พี่ถอยมา
So if you look at that, China, first row, China, sixty-seven percent. That's tariffs charged to the U S A, including currency manipulation and trade barriers. So sixty-seven percent, I think you can, for the most part, see it. Those with good eyes, with bad eyes. We didn't want to bring, the, it's very windy out here. We didn't want to bring out the big charts 'cause it had no chance of standing. Fortunately, we came armed with a little smaller chart. So it's sixty-seven percent, so we're gonna be charging a discounted reciprocal tariff of thirty-four percent. I think, in other words, they charge us, we charge them, we charge them less. So how can anybody be upset? They will be, because we never charged anybody anything, but now we're gonna charge. Uh, European Union, they're very tough, very, very tough traders. Uh, You know, you think of European Union, very friendly. They rip us <laughs> off. It's so sad to see. It's so pathetic. thirty-nine percent, we're gonna charge them twenty percent, so we're charging them essentially half. Vietnam, great negotiators, great people. They like me, I like them. The problem is they charge us ninety percent. We're gonna charge them forty-six percent tariff. Taiwan, where they make, they took all of our computer chips and semiconductors. We used to be the king, right? We were everything. We had all of it. Now we have almost none of it, except the biggest company is coming in. They're gonna have, we're gonna end up with almost forty percent. Lee Zeldin's working to get their approvals. And, uh, it's an amazing company. Mister Wei of one of the great companies of the world, actually. They're coming in from Taiwan, and they're gonna build one of the biggest plants in the world, maybe the biggest for that. But sixty-four percent, we're gonna charge them thirty-two percent. Japan, uh, very, very tough. Uh, great people. And again, I don't blame the people for doing it. It's, I think they're very smart in doing it. I blame the people that sat right in that Oval Office, right over there, right behind the Resolute desk or whichever desk they chose. Japan, forty-six percent. They would charge us forty-six percent and much higher for certain items like cars, you know, little items like cars. forty-six percent, we're charging them twenty-four percent. India, very, very tough, very, very tough. The prime minister just left. And he's a great friend of mine, but I said, you're a friend of mine, but you're not, uh, be treating us right. They charge us fifty-two percent. You have to understand, we charge them almost nothing for years and years and decades. And it was only, uh, seven years ago when I came in, uh, we started with China charging. We took in hundreds of billions of dollars from China in tariffs. And they understood, honestly. President Xi understood. He said, look, I understand. And the other countries, and they all understand. We're gonna have to go through a little tough love maybe, but they all understand. They're ripping us off, and they understood it. Uh, Prime Minister of Japan, uh, Shinzo, was Shinzo Abe. He was a fantastic man. He was unfortunately taken from us, assassination. But I went to him and I said, Shinzo, we have to do something. Trade is not fair. He said, I know that. I know that. And he was a great gentleman. He was, uh, a fantastic man, but he understood immediately what I was talking about. I said, Shinzo, we have to do something. He said, I know that. And we worked out a deal, and it would have been a much better deal, but frankly, uh, there were many years left on the deal that was made previous to my getting there, but it was, it was something. Uh, if you look at Switzerland, sixty-one percent to thirty-one percent. Indonesia, Malaysia, Cambodia. Oh, look at Cambodia, ninety-seven percent. We're gonna bring it down to forty-nine. They made a fortune with the United States of America. United Kingdom, ten percent, and we'll go ten percent. So we'll do the same thing.
South Africa, oh, sixty percent, thirty percent, and they've got some bad things going on in South Africa. You know, we're paying them billions of dollars, and we cut the funding because a lot of bad things are happening in South Africa. The fake news ought to be looking at it. They don't want to report it. Brazil, ten percent, ten percent. Bangladesh is seventy-four percent. So you see what's going on. Pakistan, fifty-eight percent. Sri Lanka, eighty-eight percent. So what we're doing is we're taking not the full, we could take the full eighty-eight percent.
รัฐบาลกำลังสู่ขาลงฮวบฮวบฮวบอย่างที่ผมเคยเรียนไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นต้นไป นะครับรัฐบาลจะระส่ำระสาย ตอนนี้ก็คงเห็นชัดเจนฮะ เริ่มต้นนะ คนใกล้ชิดอย่างภูมิธรรมทวีสอดส่องคนใกล้ชิดทักษิณนะศาลประทับรับฟ้องกรณีไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของสว นะครับเกี่ยวข้องกับการดำเนินคดีและหัวสวให้ ดี เอส ไอ เป็นผู้ดำเนินการ ศาลประทับรับฟ้องเรียบร้อยสวเก้าสิบหกคนยื่น นะครับในขณะที่เกิดแผ่นดินไหวเกิดขึ้น รัฐบาลก็เหมือนลิงแก้แหแก้ไขปัญหาไม่ได้คราวที่แล้วก็น้ำท่วมนะครับควันพิษฝุ่นพิษก็แก้ไขปัญหาไม่ได้ อีกรอบหนึ่งนะไปเจอสหรัฐอเมริกาคว่ำบาตร รีดภาษีถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนแรกขึ้น สามสิบหก ตอนนี้เพิ่ม เป็น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อาการของรัฐบาลอุ๊งอิ๊งตอนนี้ก็อย่างที่ทราบเป็นไปด้วยความล่อแร่ นะครับ ริบหรี่นะกระแส การยุบสภา ถ้าไม่ผ่าน Entertainment Complex ของวุฒิสภาก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ ขณะเดียวกันก็มีการเจรจาเกิดขึ้นระหว่างอนุทิน นะฮะเนวินอุ๊งอิ๊งนะฮะ พากันไปดูสนามนะของเนวินที่จังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ แล้วก็ที่เขากระโดงก็ไปอยู่บริเวณดังกล่าว นะครับก็มีการเจรจาเกิดขึ้นแต่สถานการณ์โดยรวมตอนนี้ พรรคการเมืองต่างๆมันก็กำลังระส่ำระสายสวก็วุ่นวะวุ่นวาย กรรมการการเลือกตั้ง ตอนนี้ก็รู้ตัวแล้วว่าตัวเองพลาดเรื่องของสวผมบอกก็เดี๋ยวก็เจ๊งสว นะครับแต่การเดินเกมแต่ละอันถ้าเราเข้าใจหลักของมันเราจะรู้ทันทีมันมีที่มาที่ไป นะเรื่องสวเนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะ เก้าสิบสี่ปีที่สวเนี่ยสามารถสามารถโหวตนายกได้ ห้าปี ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนมีเฉพาะรัฐธรรมนูญหกสิบ นะครับและไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเช่นกันนะ ที่สวเนี่ยคัดสรรกันเองไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ตลอดรัฐธรรมนูญเก้าสิบสี่ปีสิบเจ็ดครั้งรัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ยมีครั้งแรกไม่เหมือนชาวบ้านเลย <laughs> ไว้เล่าให้ฟังเรื่องมันซับซ้อน แต่ตอนนี้ อาการของรัฐบาล นะ พลโทนันทเดช นะ อดีต หัวหน้าศูนย์รักษาความปลอดภัยแห่งชาติก็บอกว่ารัฐบาล ของอุ๊งอิ๊งทักษิณนะฮะ กำลังติดกับดัก นะฮะ กำลังพลาดอย่างแรงนะกับเรื่อง Entertainment Complex เราผู้ชมก็ชมไปนะแต่ผมเรียนว่าตอนนี้สถานการณ์ของรัฐบาลล่อแร่ล่อแร่ล่อแร่เต็มที่ละ นะฮะพร้อมจะล้มทุกวินาที ขยับหมากไหนนะเหมือนศพอะแตะตรงไหนก็พุนที่นั่นแตะตรงไหนก็เละที่นั่น นะครับตอนนี้ เจอปัจจัยภายในด้วย เจอปัจจัยภายนอกด้วย อาการสาหัสสากรรจ์เลยทีเดียวนะครับสภาวะเศรษฐกิจก็ตกต่ำอย่างต่อเนื่อง ความเชื่อมั่นก็ไม่มีเลย นะครับสิ่งเหล่านี้คงเป็นปัจจัยสำคัญและเป็นตัวบ่งบอกชัดเจนว่าที่ทักษิณที่ผ่านมาไม่มีน้ำยาจริงอย่างที่โฆษณาชวนเชื่อมาตลอดว่าทักษิณคิดเพื่อไทยทำและเศรษฐกิจจะต่ำรวยโอ้ยคนไทยจะรวยไปพร้อมกัน ทำมาสองปีแล้ว จนถึงขณะนี้หุ้นส่วนรวยหรือยังฮะมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีหรือยัง นะครับหุ้นส่วนได้หรือยังฮะ เงินเดือน สองหมื่นห้าพัน ปตรีได้หรือยังฮะ ค่าแรงหกร้อยนะครับน้ำมันจะลดหวบหวบหวบทันทีเลย จนถึงวันนี้เป็นไงฮะ พฤติกรรมและการกระทำของนักการเมืองทำให้หุ้นส่วนเห็น หูตาสว่างกันหรือยัง นะครับการทุจริตคอร์รัปชันตอนนี้เป็นไปทุกหย่อมหญ้า ทั้งนักการเมือง ทั้ง ข้าราชการ นะครับ เวลาแผ่นดินไหวทีตึกที่จะพังก่อนเพื่อนคือตึกราชการนะครับก็คงจะเป็นตัวสะท้อนชัดเจนนะครับว่าใครโกงใครไม่โกงอย่างไรใจเย็นๆนะ งวดเข้ามาทุกทีแล้ว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาวานนำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน